Europa Motor จัดโปรแรง ห้า เดือน ห้า ยกทัพขบวนรถ BMW ซีรีส์ สอง ในราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่นี่นะคะ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน ศูนย์รวมรถ BMW มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน ครั้งนี้สุดพิเศษเลยนะคะ มีรถ BMW รุ่นซีรีส์สองให้คุณได้เป็นเจ้าของกัน มีมาให้เลือกถึงเกือบ สิบ คันเลยล่ะค่ะ รถทุกคันนะคะ เป็นรถสวยไมล์น้อย ราคาดีการันตีคุณภาพ Europa Motor คัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และทุกคันยังเป็นรถที่ยังมี บี เอส ไอ และ Warranty เหลืออยู่นะคะ อุ่นใจได้แน่นอนค่ะ มาดูกันที่คันแรกเลยค่ะ นี่คือรถ BMW รุ่น สองสองศูนย์ ไอ Sport ราคาเบาๆที่สุดเลย เพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และด้านข้างคันนี้เลย BMW สองหนึ่งแปด ไอ M Sport คันนี้รถประกอบนอกทั้งคัน มาพร้อมกับสีดำด้านในเบาะแดงค่ะ วิ่งมาเพียงประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ในราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ใครชอบรถ BMW ซีรีส์ สอง สีดำนะคะ ต้องจัดคันนี้เลย มาทางด้านนี้กันค่ะ รถ BMW สองสองศูนย์ ไอ M Sport นะคะ รุ่นท็อปเลย ที่มาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษนะคะ รอบคันเลยค่ะ คันนี้เป็นรถสีเทาด้านในเบาะสีแดง รถปี สองพันยี่สิบ วิ่งมาประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร ราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้รถสวยไมล์น้อยด้วยนะคะ นี่คือรถสีขาวด้านในเบาะแดง วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ มีมาให้เลือกอีกคันหนึ่งสำหรับรถ BMW ซีรีส์ สอง สีขาวเบาะแดง คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยกว่าอีกเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ สีสวยโดนใจใครเห็นก็ต้องมอง คันนี้ค่ะ สีฟ้าเบาะดำ วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ในราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ใหม่สุดต้องคันนี้เลย รถสีดำเบาะแดงปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นรถป้ายแดงกำลังรอการจดทะเบียนอยู่นะคะ วิ่งมาประมาณ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตร ในราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ชอบคันไหนกันบ้างคะ ถ้าสนใจรีบทักไลน์มาให้ไวเลยนะคะ รถ BMW ซีรีส์ สอง ที่ Europa Motor พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ